รักสุดท้าย My Safe Zone The Series EP สาม ทำเอาคนดูตกใจกับซีนสารภาพรักของเจน หมิว ณัชชา ที่เปิดใจและเผยความรู้สึกจริงใจของตนเองซีนนี้เป็นจุดประกายให้ความรักที่เก็บซ่อนอยู่หลังคำว่าเพื่อนมีผลกระทบต่ออลิน ลีน่า ลลินา ที่เพิ่งรู้ว่าคนใกล้ตัวไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอีกต่อไป ใน EP สาม ที่ทำคนดูตกใจ และเป็นจุดพีคของเรื่องซีนสารภาพรักของเจนเปิดใจกับอลินทำให้อารมณ์ของคนดูทะลุจอไปเลยความรักที่เจนเก็บซ่อนมานานก็ปะทุออกมาในช่วงนี้ทำให้อลินรู้สึกสับสน และสับสนกับความรู้สึกของตนเอง ลีน่าเผยว่าตอนเห็นคำบนเสื้อเจนรักลินได้ไหม ช็อกมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าเจนมีความรู้สึกต่อตนเองพอเจนเข้ามาผูกผ้ากันเปื้อนใกล้ๆยิ่ง ส่งผลกับความรู้สึกของตนเองถามตัวเองว่าเจนแอบรักตนเองจริงๆหรือเปล่าเพราะลีน่าเป็นคนละเอียดกับรู้สึกมากๆ หมิวก็พูดเสริมว่าซีนนี้เป็นซีนที่หนักสุดตั้งแต่ถ่ายมาเลย เพราะมันคือจุดที่ความลับทุกอย่างแตกออกความลับที่เก็บซ่อนไว้ได้ถูกไขกุญแจเปิดออกมาความทรงจำในอดีตย้อนกลับมาทำให้กล้าที่จะบอกความรู้สึกออกไปว่าไม่อยากเป็นเพื่อนแล้ว แต่ที่น่าสนใจคือความรู้สึกของเจนและอลินที่เป็นความรักหรือเพียงแค่ความรู้สึกเพื่อนความรักที่เจนเก็บซ่อนมานานจะมีผลกระทบต่ออลินอย่างไรความรู้สึกของอลินเป็นความรักหรือเพียงแค่ความรู้สึกเพื่อนทำไมเจนไม่อยากเป็นเพื่อนอีกต่อไปคำตอบจะอยู่ใน EP สาม ของรักสุดท้าย My Safe Zone The Series ที่จะฉายให้คนดูติดตามเรื่องราวของอลินเจนได้ต่อไป อย่าพลาดติดตามชมรักสุดท้าย My Safe Zone The Series วันศุกร์ที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูย้อนหลังทั่วโลกทาง สาม plus พร้อมซับไตเติลภาษาอังกฤษสมาชิก สาม plus พรีเมียมดูย้อนหลังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีลูกค้าทั่วไปดูย้อนหลังทุกวันอังคาร เตรียมทิชชู่ไว้ให้พร้อมเพราะ EP สาม ทำให้คนดูตกใจและสนใจติดตามเรื่องราวของอลินเจนอย่างมากความรักและความรู้สึกของทั้งคู่จะมีผลกระทบต่อกันอย่างไรคำตอบจะอยู่ใน EP สาม ที่จะฉายให้คนดูติดตามเรื่องราวของทั้งคู่ได้ต่อไป